ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับ ครับวันนี้เรามาเรียนรู้นะครับ มาดูเทคนิคมาดูงาน cut หรืองานตัดในแนวของเป็นบ๊อบนะครับหรือเป็นกึ่งของบ๊อบ straight หรือเป็นแนวของเส้นตรง หรือเป็นบ๊อบแบบพื้นฐานนะครับ เพื่อนน้องนะครับตลอดจน FC ทุกท่านตลอดถึงท่านอาจจะเป็นช่างนะครับหรือไม่เป็นช่างท่านก็สามารถเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้นะครับ ความหมายของอ๊อดก็คือมาดูเทคนิคนะครับมาดูการทำงานมาดูแนวทางของงาน cut หรืองานตัดในแนวของบ๊อบ basic หรือเป็นแนวของบ๊อบพื้นฐานนะครับว่าอ๊อดสมจิตนะครับดิสพักดีนะครับหรือ KTO by Academy นะครับเราเอาเทคนิค เราเอาการทำงานเราเอารูปลักษณ์ของงาน cut หรืองานตัดในแนวของบ๊อบหรือเป็นบ๊อบลักษณะ basic อย่างไรนะครับพอยแรกจุดแรกนะครับอ๊อดมีการ cut หรือการตัดในหรือการแบ่งในโซนของครึ่งเขาเรียกว่า half นะครับหรือครึ่งของศีรษะ ขอบปลายชายแนวในลักษณะของทรง เราอาจจะแบ่งเป็นปีกซ้ายปีกขวานะครับตลอดจนถึงลักษณะของการไล่ทรงนะครับ จุดแรกนะครับ โจทย์ที่เราได้รับนะครับ น้องนางแบบก็ขอต้องการตัดอยู่ประมาณสัก1หรือ 5 นิ้วนะครับ ความหมายก็คือการที่ตัดหรือการไล่ลักษณะของทรง หรือการเก็บลักษณะของทรงเนี่ยเขาบอกว่าอากาศนะครับหรือมันร้อนเขาต้องการที่ให้เก็บลักษณะของลายแนว หรือลักษณะของการเอาปลายผมเนี่ยสีเสียนะครับออกนะครับ การ cut การตัดนะครับออใช้เป็นเทคนิคของการตัดในแนวของฟรีสไตล์ความหมายก็คือการใช้กรรไกร drill เจาะหรือการสวิตช์หรือการ dot cut หรือการเตะลักษณะกรรไกรนะครับ การทำงานในแนวของ passion เนี่ยออสเอาหลักการหรือเทคนิคจากนะครับอดีตการที่ออสได้มีโอกาสนะครับไปแข่งหรือไปโชว์นะครับหรือเอาเทคนิคต่างๆ ที่ลักษณะของงานเรียนรู้ในกึ่งของสหรัฐอเมริกา หรือเป็นลาสเวกัสการทำงานของ artist หรือเป็นศิลปินนะครับหรือเป็นแนวของการลักษณะของการออกแบบดีไซน์เนี่ยเขาสามารถที่ one man ความหมายก็คือการที่เขาสามารถที่จะโชว์หรือออก acting ได้เต็มที่นะครับเขาเป็นเวทีที่เขาเปิดหรือ open ดีกว่านะครับให้ทุกๆคนนะครับที่มีศักยภาพการทำงานหรือการแสดงเนี่ยสามารถที่จะ present หรือ content งานของแต่ละคนแต่ละท่านได้เลยนะครับ ครับวันนี้ผมออสนะครับสมจิตดิชพักดีหรือ KTO by Academy เอาเทคนิคนะครับเอาการทำงานของรูป cut หรืองานตัดในแนวของบ๊อบ basic หรือเป็นกึ่งของบ๊อบพื้นฐานนะครับมาแบ่งปันหรือมาแชร์ ให้เพื่อนให้น้องนะครับตลอดจนแขนงของสายวิชาชีพนะครับ4ช่องทางนะครับ TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียวนะครับ4ช่องทางนี้เพื่อนน้องตลอดจน FC ทุกท่านนะครับเข้ามาแล้วท่านก็สามารถศึกษานะครับเรียนรู้ได้ฟรีนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้น เสร็จแล้วออสมาเก็บในโซนของซีกด้านหลังนะครับกรอบปลายชายแนวหรือลักษณะของความยาวที่เขากำหนดไว้ก็คือการ cut หรือการตัดอยู่ประมาณ 5 นิ้วนะครับวางกรอบในโซนของซีกด้านหน้าให้อยู่ในลักษณะของเขาเรียกเป็น straight นะครับหรือลักษณะของเส้นตรง ในโซนของซีกด้านบ่าให้เชื่อมต่อกัน ส่วนขอบปลายชายแนวในลักษณะของ long hair หรือกึ่งของหลังด้านหลัง อันนี้ก็คือเป็นหัวใจหลักนะครับ ครับวันนี้ผมออสนะครับสมจิตและทีมงานก็ขอขอบคุณ เพื่อนน้องนะครับตลอดจน FC ทุกท่านเข้ามาแล้วเป็นกำลังใจออสด้วยนะครับด้วยการกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดการแจ้งเตือนและกดรูปหัวใจนะครับเราขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับที่น่ารักนะครับเป็นพลังอย่างหนึ่งที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับเดินหน้านะครับหรือสอนต่อไปในแขนงของสายวิชาชีพหรือแบ่งปันหรืองานแชร์นะครับเพื่อนน้องนะครับตลอดจน FC ทุกท่านท่านเข้ามาแล้วอยากจะศึกษานะครับอยากจะเรียนรู้ต่อนะครับเพียงท่านแอดเอกมครับ SOMJIT นะครับออสสมจิตหรือออส TikTok นะครับตรงนี้ท่านก็สามารถจะ replay กลับไปกลับมาดูแล้วดูอีกได้ตั้งแต่ตอนแรกคืองานคัด2ก็คือการเซตงานจัดทรงอาจจะดูผมหญิงผมชายเกล้าผมตลอดจนถึงงานแต่งหน้าหรือลักษณะของงานเรียนรู้และแขนงของ hair show ตลอดจนถึงงานแฟชั่นงานต่างๆที่ออสมีการ pan หรือแชร์ไปตรงช่อง TikTok นะครับอย่าลืมนะครับพิมพ์คำว่าอาจารย์ออสสอนตัดผมหรือ add ไปทางช่อง TikTok นะครับเอกมครับ SOMJIT นะครับออสสมจิตหรือออส TikTok นะครับส่วนทาง Facebook Live นะครับ Everyday นะครับแต่ละวันออสเอางานเอาข่าวสารนะครับเอารูปแบบต่างๆของงานแขนงของการศึกษาหรือเรียนรู้อาจจะเป็นครั้งหนึ่งนะครับที่ออสได้มีโอกาสไปศึกษาเรียนรู้ที่อังกฤษอเมริกาฝรั่งเศสอิตาลีออสนำพานะครับเอาเทคนิคของการทำงานเอาแฟชั่นหรือความรู้ในกึ่งของสมัยใหม่นะครับมา pan หรือมาแชร์หรือมาแบ่งปันให้เพื่อนให้น้องตลอดจนสายแขนงของวิชาชีพเราจะได้ไปคู่ๆกันนะครับอย่าลืมนะครับเข้ามาท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กไปได้ตรงช่อง Facebook Live Everyday นะครับ OOD ครับ SOMJIT นะครับออสสมจิตนะครับตรงนี้ท่านก็สามารถเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้เช่นกันนะครับส่วนทาง Facebook Live นะครับ Everyday นะครับหลายๆท่านนะครับอาจจะดูแนวทางดีกว่านะครับอาจจะเป็นงานเกล้าผมนะครับงานแต่งหน้านะครับตลอดจนงานเสริมสวยทุกแขนงนะครับทุกรูปแบบของเสริมสวยนะครับออสมีการ pan หรือแชร์ออกไปในรูปลักษณ์ของการทำงานหรือกึ่งแขนงของกึ่งของซาลอนอาจจะเป็นแนวของ barber นะครับหรือเป็นแนวของแคชเชียร์ในลักษณะกึ่งของเคมีตลอดจนถึงงานเรียนรู้ในลักษณะของงานแข่งนะครับทุกรูปแบบของเสริมสวยนะครับออสมีการ pan ไปช่อง YouTube นะครับหลายท่านเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับพิมพ์คำว่าอาจารย์ออสสอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้าไปศึกษาเรียนรู้ได้ everyday หรือทุกๆวันนะครับครับวันนี้ผมและทีมงานตลอดจนสี่ท้ายทางก็ขอขอบคุณเพื่อนน้องนะครับและ FC ทุกท่านอย่าลืมนะครับออสยังมีน้องใหม่นะครับมาแรงคือต้องช่องเรียวตรงนี้เขา open นะครับหรือเขาเปิดกว้างนะครับเชิญชวนดีกว่านะครับให้เพื่อนให้น้องแขนงของสายวิชาชีพตลอดจนถึงหลายทางของการทำงานนะครับผมเชื่อนะครับหลายท่านมีศักยภาพมีการทำงานนะครับหรือลักษณะของงานเรียนรู้หรือมีความถนัดในสายงานท่านอยู่แล้วเข้ามา present หรือเข้ามา content หรือเอารูปลักษณ์ของงานที่ท่านถนัดนะครับมาแชร์มาแบ่งปันหรือให้กันซึ่งกันและกันนะครับในสไตล์ KTO by Academy ตรงนี้นะครับอบนะครับเขาสามารถที่จะพัฒนาไป ร่วมๆกันนะครับ สุดท้ายเรามา test นะครับมาชิมนะครับหรือมา trim มาเล็มในลักษณะของทรง จะเห็นนะครับขอบปลายชายแนวหรือลักษณะของทรง ที่เรา cut หรือตัดออกมาแล้วได้ออกมาได้กึ่งของสมบูรณ์แบบนะครับ ความหมายก็คือหนึ่งนะครับเขาต้องการตัดในกึ่งของ long hair หรือเป็นการไล่หรือเป็นการเก็บในลักษณะของผมยาวนะครับสองก็คือการที่เราวางลักษณะของทรงให้ออกมาได้ลักษณะของปลายงุ้มหรือลักษณะของเป็นแนวของเส้นตรงหรือกึ่งของ straight นะครับสามก็คือการเก็บในโซนของซีกด้านใน ในการที่ออส cut หรือการตัดเนี่ยจะสังเกตได้ง่าย เรามีการพลิกคำว่าพลิกความหมายก็คือไม่ใช่หมูนะครับพลิกก็คือการแตะกรรไกรแล้วใช้ปลายเนี่ยโค้งงอหรืองุ้มเข้าไป ปลายลายแนวลักษณะของโซนของซีกด้านบนเนี่ยเขาจะมีความยาวมากกว่าส่วนด้านในนะครับ ที่เราโค้งหรืองอเข้าไป ตรงนี้เขาจะเป็นลักษณะของ short hair หรือสั้นกว่า จะทำให้ปลายลายแนวหรือลักษณะของทรง หรือการที่เรา cut หรือการตัดออกมาได้งุ้มหรือลักษณะของงอสวยงาม สุดท้ายเรามาดูเทคนิคของการ blow การไดร์การเป่าเซตการจัดทรงในแนวของนะครับ บ๊อบนะครับหรือเป็นบ๊อบนะครับ basic นะครับครับเพื่อนน้องนะครับตลอดจน FC ทุกท่านเข้ามาแล้วนะครับ มาดูเทคนิคนะครับมาดูการทำงาน มาดูรูปลักษณ์ของการเรียนรู้ หรือมาดูแขนงของการเสริมสวย ตลอดจนถึงงานลักษณะของงานแชร์ในรูปลักษณ์ต่างๆนะครับการทำงานในกึ่งของแฟชั่น หรือการทำงานในกึ่งของเรียนรู้ หรือการทำงานในกึ่งของซาลอนเนี่ยเราสามารถที่จะมา mix หรือมาผสมผสานการทำงานในรูปแบบต่างๆ ที่เรา apply หรือดัดแปลงไปคู่ๆกันนะครับ สุดท้ายนะครับออสดูแลหรือบำรุงในลักษณะของเส้นผม โดยใช้กึ่งของ hair spa หรือเป็น hair mask นะครับหรือเป็นลักษณะของการบำรุงในลักษณะเส้นผมในกึ่งทรีทเมนต์นะครับหรือเป็นลักษณะอัญชันนะครับ การดูแลหรือการบำรุงเนี่ยปลายลายชายแนวจากผมที่เขามีการ change color หรือการทำเคมีเนี่ยหรือการทำสีเนี่ยเขาสามารถที่จะดูแลในลักษณะของเส้นผมออกมาได้ชุ่มฉ่ำนะครับออสได้มีโอกาสนะครับไปศึกษานะครับไปเรียนรู้ที่ปารีสหรือที่ฝรั่งเศสนะครับ ความหมายก็คือการที่เราไปศึกษาไปเรียนรู้นะครับไปเอาเทคนิคของสายงานหรือกึ่งของเคมีในแนวของครับ L'Oréal de Paris หรือที่ฝรั่งเศส เรา apply นะครับดัดแปลงเอามา mix หรือมาผสมผสานการทำงานในรูปแบบกึ่งของ school นะครับอย่างเช่นครั้งหนึ่งเราเคยเป็นครูสอน อยู่โรงเรียนเสริมสวยนะครับอาจารย์นุชนาถสิทธิสรเดชหรืออาจารย์นุชนาถบางภูบางขุนพรหมเรา apply ในกึ่งของโรงเรียนที่เราสอนมา mix นะครับมารวมมาผสมผสานกันกับการที่เราเรียนรู้ หรือการที่ไปศึกษาที่ยังที่ฝรั่งเศส หรือเป็น L'Oréal de Paris หรือเป็นตัว master นะครับเราก็เอาเทคนิคของการทำเคมีในกึ่งของสีผมมา mix หรือมาผสมผสาน หรือมาแบ่งปันหรือมาแชร์นะครับ เพื่อนน้องนะครับ ตลอดจน FC ทุกท่าน ท่านเข้ามาแล้วนะครับ เหมือนกับท่านบินไปที่ปารีสนะครับ ความหมายของออสก็คือนะครับ เหมือนกับท่านบินไปศึกษา ไปเรียนรู้นะครับ เอาแขนงของสายเคมีที่ฝรั่งเศสนะครับ ที่ออสได้มีโอกาสศึกษา และมาแพนหรือมาแบ่งปันนะครับ สุดท้ายเรามาดูเทคนิคของการ blow การไดร์ ว้าวครับปลายผมนะครับโคนผมออกมาได้งุ้มเงามากเลยนะครับ สีผมก็คือเป็นช็อกโกแลตนะครับ เป็นลักษณะ light blonde and chocolate brown นะครับ ว้าว